รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5 HD แห่งนี้ค่ะ เรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ในวันนี้จะพามาฟังเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะซึ่งน่ารักมากเขามีความแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าเกิดมาก็ไม่มีแขนทั้งสองข้างชีวิตในวัยเด็กก็น่าเห็นใจนะคะอยู่กับพ่อแม่แท้ๆผู้ให้กำเนิดถึงอายุแค่3 ขวบเท่านั้นเองจากนั้นพ่อแม่ก็แยกทางกันค่ะแต่ชีวิตหลังจากนั้นเขามีพ่อแม่บุญธรรมสร้างครอบครัวใหม่นะคะอุปการะเลี้ยงดูฟูมฟักเขาอย่างดีแล้วก็ปลูกฝังทั้งเรื่องของทัศนคติที่ดีด้วยพ่อแม่บุญธรรมก็เป็นผู้พิการทั้งคู่ดังนั้นสิ่งที่เขาได้รับก็คือความเข้มแข็งของการที่รู้จักดูแลตัวเองสร้างความเข้มแข็งเชื่อมั่นในตัวเองและสิ่งที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ช่วยเหลือผู้อื่นโดยเฉพาะผู้พิการก่อนที่จะไปพูดคุยสัมภาษณ์กับแม่บุญธรรมแล้วก็เด็กชายคนนี้นะคะจะพาไปดูคลิปซึ่งเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมในโซเชียลน้องเขาร้องเพลงให้ฟังอย่างไพเราะแถมยังมีความหมายอีกด้วยไปฟังกันค่ะ
ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร ช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็น นานา นานา
และตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณแม่โดหรือว่าคุณปราณีวัฒนาสวัสดิ์นะคะและน้องเจ้าขุนก็คือเด็กชายรัฐกิจป้อศรีลาซึ่งก็อยู่กับคุณแม่โดมาเป็นเวลา5 ปีแล้วนะคะสวัสดีค่ะแม่โดสวัสดีครับน้องเจ้าขุน อยากให้แม่โดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าแม่โดไปเจอน้องเจ้าขุนได้ยังไง
ค่ะ ที่แม่อยู่นี่เป็นชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือนะคะ แม่ตั้งมาได้แต่ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
แม่เห็นน้องเจ้าขุนแต่ตัวเล็กๆที่เขาคลอดอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เป็นสมาชิกแม่นี่แหละแต่เขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
น่ารักมากเลยตอนเล็กๆอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวรักมากเขาพี่น้อง
ถูก แม่ถูกชะตา
ไม่ถูกชะตาเขามากแต่ พ่อเขาไม่ยอมให้ ทีนี้
อืม
พอ ขวบแม่ก็ไม่รู้นะเขามีปัญหาอะไรกันนะพ่อกับแม่เขาคงมีเหตุ
อืม
เนาะ ทีนี้เขาก็อุ้มให้แม่
อืม
ลุงเขากับพ่อบอกว่าเอาเจ้าขุนมาฝากหน่อย
อืม
เอาผ้ามาชุดเดียว ดูเจ้าขุนมอมแมมมากเลย แม่ก็สงสารก็เลยเอารับมาเลี้ยงตั้งแต่3 ขวบตอนนั้น พ่อประนดยังไม่เสียนะคะพ่อประนดวนาสวัสดิ์ค่ะเพิ่งเสียได้ยังไม่ถึงปีนะคะ แม่ก็ต้องดูแลพ่อประ
เออ
นดก็พิการ นอนรถนอนยาวๆแม่ก็เป็นโปลิโอ ก็ดูแลพ่อด้วยดูแลเจ้าขุนด้วย ตอนนั้นแม่ก็ลำบากอยู่ตั้งแต่3 ขวบละ แม่ก็บอกว่าเนี่ยเจ้าขุนถ้ามาอยู่กับแม่นะน้องเจ้าขุนน้องเจ้าขุนอย่าดื้อนะแม่โดอุ้มไม่ได้ เจ้าขุนเขาก็รู้นะขนาด3 ขวบ ตื่นเช้ามาน้องเจ้าขุนก็ไปแปรงฟันเอง ทำอะไรเองทุกอย่างเลยถ้าเขาดื้อเนี่ยแม่จะเอาไม่ได้เลยพอดีน้องเจ้าขุนเขาไม่ดื้อค่ะ เขาเป็นเด็กดีมาก
เออ <laughs> น่ารักมากแม่โด้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะตอนที่ยังไม่มีเจ้าขุนนะแล้วก็แม่โด้อยู่กับพ่อประนดเนี่ยอยู่กันยังไง แล้วก็ต่างคนต่างก็ไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยเป็นคู่รักที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่พอยังช่วยเหลือคนอื่นเขาต่อไปอีกด้วยเนี่ยอยู่กันมายังไงคะแม่โด้
ตอนที่อยู่กับพ่อประนดนะ พี่ก็ดูแลพ่อประนดด้วยพ่อประนด ช่วงที่พ่อไปเป็นอะไรพ่อก็ดูแลคนพิการตั้ง1,000 กว่าคน ไปตั้งทุกตำบลมีชมรมทุกที่เลยค่ะ
อืม อ๋อ
มี เยอะแยะไปหมดเลยเป็นพันนะคะ
อืม
ตอนที่พ่อเป็นไตได้5 ปีเข้าปีที่6พ่อไตอาทิตย์ละ2 ครั้งกลับมาอาทิตย์ละ3 ครั้ง แม่ก็ดูแลตลอดนะเจ้าขุนก็ช่วยตลอด เวลา
อืม
อะไรต่างๆกินข้าวกินอะไรผ้ากันเปื้อนอะไรนั้นขุนจะใส่ให้หมดเลยพ่อขุนเขาเบลอไม่ค่อยรู้เรื่อง เจ้าขุนนี่ดีมาก
อ๋อ
ทุกอย่างจับนู่นจับนี่พ่อขุนเป็นแผลนะคะเขาเป็น ป่วยเนาะติดเตียงนะคะ รู้สึกแต่ลิ้นปี่ค่ะแต่ที่พ่อเขาวาดภาพ ช่วยเหลือชมรมบริการอำเภอวังเหนือ พอดีพ่อเขาเสียไปแม่ก็เลยมาเป็นแทนเดี๋ยวนี้กับเจ้าขุนดูแลคนพิการวังเหนือเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
แต่ก่อนที่ยังไม่มีโควิดอ่ะแจกแพมเพิร์ส เดือนละ80 คนผู้ป่วยติดเตียงนะคะผู้สูงอายุ
อ๋อ
เด็กพิการแบบนี้ค่ะ พ่อได้ทำงานวาดภาพช่วยเหลือคนพิการ พอตัวเองไม่สบาย ก็ช่วงที่โควิดด้วย ก็ดูแลตัวเองมาตลอดถึงจะเสียชีวิต
อืม
เดี๋ยวนี้ แม่ก็เลยดูแลกับน้องเจ้าขุนแทน
อืม
ไปทุกตำบลถ้ามีอะไรช่วยแม่ก็ช่วยเดี๋ยวนี้แม่เห็นพ่อประนดอ่ะ เวลาเป็นไตอ่ะ หายใจไม่ค่อยออก แม่ก็สงสารนะสมาชิกแม่ก็เยอะแม่ก็เลยตั้งกองทุนกับคนพิการ2 คนกับขุน บอกว่าต่อลม
อา <chuckles>
ต่อลมหายใจแม่มีออกซิเจนอยู่ตัวเดียว ถ้าคนผู้ป่วยติดเตียงอะไรทุกอย่างเขาออกโรงพยาบาลมาที่เขายังไม่สิ้นใจเขาอยู่ไม่นานแบบนี้ค่ะ เขาก็ไม่มีเดี๋ยวกู้ภัยก็จะโทรมาถามว่าแม่มีออกซิเจนไหมแม่ก็ให้เขายืมไปแบบเนี้ยแต่เขาอยู่ไม่กี่วันเขาก็บิดเขาก็คืนให้แม่เดี๋ยวแม่ก็เลยคิดกับเจ้าขุนว่าแม่จะตั้งกองทุนต่อลมหายใจให้คนที่เขายัง
อืม
หายใจไม่ค่อยออกอ่ะเดี๋ยวนี้คนเข้ามาให้แม่หนึ่งเครื่องแล้วออกซิเจนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าขุนไปร้องเพลงก็เงินมาซื้อออกซิเจนได้เครื่องหนึ่งได้2เครื่องเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะอ๋อ
เราอยากจะช่วยเหลือ
ค่ะ
อยากช่วยเหลือ
ค่ะ
ว่าพ่อพนมเขาสร้างไว้ตั้งแต่ ดูแลคนพิการมาเป็นพันนะเนาะ เราก็ต้องสานต่อ
ค่ะ
ทีนี้คุยกับน้องเจ้าขุนตลอด
แม่ก็สานต่อ อืม
พูดกับน้องเจ้าขุนตลอดว่าต้องทำเหมือนพ่อประนดนะขุน
อืม
พ่อประนดวาดภาพขุนก็ต้องวาดภาพเดี๋ยวนี้น้องขุนก็ไปเรียนวาดภาพที่พะเยาค่ะ
จริงๆตอนเนี้ยคือด้วยหัวใจด้วยการอยู่การเลี้ยงดูกันมา5ปีแล้วเนี่ย ยิ่งกว่าแม่แท้ๆไปแล้วนะแม่โด้นะ
ก็รักเขาแม่รักเขามากน้องเจ้าขุนน่ะ
เจ้าขุนเจ้าขุนจำได้ไหมตั้งแต่มาอยู่กับพ่อประนตแล้วก็แม่ปราณีหรือว่าแม่โด้เนี่ยนะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลเจ้าขุนยังไง
ค่ะ
ก็ ปกติก็ ใส่เสื้อให้ขุนครับ ปกติขุนก็ฝึกใส่เสื้อแต่ตอนนี้ ขุนยังไม่ค่อยคล่องครับขุนก็เลยให้แม่ใส่เสื้อไปก่อนครับ โตมาขุนค่อยคล่อง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ทำเองได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วขุนทำอะไรเองได้บ้างที่ดูแลตัวเองแบบที่แม่โด้ไม่ต้องช่วยเลยเนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็มีแบบกินข้าว กินขนม เข้าห้อง
<laughs> แล้วเวลาไปโรงเรียนเนี่ยทำยังไง
ก็ไปโรงเรียนก็ มีรถมารับครับไป รถตู้ครับ
มีรถตู้มารับ
ครับ
ไปโรงเรียนสนุกไหมทำอะไรบ้างที่โรงเรียนนอกจากเรียนหนังสือทำอะไรอีกบ้าง
ก็มีกิจกรรมอยู่ครับกิจกรรมคลายเครียดครับผม
มีกิจกรรมคลายเครียดด้วย ทำอะไรบ้างลูก
ก็ปกติก็เล่นเล่นเกมอย่างอื่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคลายเครียดได้หมดเลย แล้วหนังสือวิชาการเนี่ย ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดเจ้าขุน
ก็ทุกวิชาครับ
แหมชอบทุกวิชาเลย ค่ะ
ทำ
ค่ะ
อาหาร
ชอบทำอาหาร
ชอบทำอาหารด้วย
โทรศัพท์ ชอบทำอาหารชอบทอดไข่ชอบทำกับข้าวแม่ให้ทำทุกครั้งแม่อยากทอดเองอะไรต่างๆเจ้าขุนเขาจะชอบทำแต่ก่อนในน้องเจ้าขุนตอนที่เขาได้3 ขวบไปอยู่กับแม่เขาไม่ยอมไปไหนนะ ไม่ยอมออกบ้านเป็นคนอาย
ค่ะ
แม่นี่ต้องให้ออกคือว่าแม่ใครจะว่าไงก็ช่างคือว่าเราต้องเอาออกสังคมอ่ะ
อา อืม
แม่จะเอาไปงานทุกที่ทุกทางไปหมดอ่ะบางคนเขาก็ว่าให้แม่นะเอาเจ้าขุนไปหากินหรือเปล่าแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นอยากให้เจ้าขุน ไม่ต้องเข้าสังคมไม่ต้องอายตัวเองตัวเองก็ต้องเป็นแบบนี้ต้องเข้าสังคมเยอะๆเดี๋ยวนี้น้องเจ้าขุนสบายแล้วอ่ะ8
ค่ะ
ขวบอ่ะน้องเจ้าขุนนี่ขึ้นได้หมดไม่ต้องกลัวเก่งพูดอะไรได้หมดเขาเข้าคนง่ายค่ะน้องเจ้าขุนกับแม่เอาไปตั้งแต่3 ขวบอ่ะไปงานไปอะไรต่างก็ต้องสอนเขานะคะบอกกับน้องเจ้าขุนต้องเข้าสังคมนะลูกเวลาไปไหนเนี่ยหนูไม่ต้องไปเรียกร้องเหมือนเด็กคนอื่นนะเพราะแม่ไม่มีสตางค์ซื้ออะไรให้ขุนเขาจะไม่ลบเล้าเวลาไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ของอะไรที่มันแพงเขาจะไม่เอานะเขาบอกว่าแม่ดีกว่าแม่ไม่มีตังค์เขาบอก เจ้าขุนไม่
<chuckles>
เจ้าขุนเนี่ย
น่ารักมาก
พูดง่าย น่ารักน่ารักเนี่ย
ไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อค่ะแต่ว่าเด็กคนอื่นนี่เขาไม่เหมือนเด็กอะเนาะ ทั่วไปอะเนาะ
อืม
ก็ดื้อเป็นธรรมดาแต่เจ้าขุนพอไม่ดื้อเพราะว่าเขาไม่มีแขนไง
<laughs>
ความโอ้ปล่อยมากเลยนะถ้าเขาล้มทีนะปากนี่กลมหมดเลยเพราะว่าเขาไม่มีแขนที่มันล้มก็ล้มลงเลยแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ล้มก็ล้มไปตัวกระแทกเลยหน้ากระแทกพื้นเลยเพราะว่าไม่มีแขนค้ำยันอะไรเลยใช่ไหมอืม
เออ ใช่ปากไม่จูเลยมีครั้งดูไปล้มที่ไหนร้องไห้ว่าโอ้ปาก
อา
บุญแล้วก็เจ้าขุนเป็นอะไรไปล้มมาข้างนู่นแม่ว่ะโอ้โหเจ้าขุนเดี๋ยวนี้โตมานี้รู้สึกว่าดีหน่อย เขาไม่ค่อยล้ม
พักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาพบกับน้องเจ้าขุนและแม่โดค่ะ เปิดใจเจ้าขุนหน่อยเจ้าขุนเจ้าขุน รักตัวเองขนาดไหน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีแขนเหมือนเพื่อนๆเหมือนคนอื่นที่เรามองเห็นนะแต่ว่าตัวเองเนี่ยรักตัวเองขนาดไหนเจ้าขุน
ขนาดที่ รักมากมากนะครับ
ค่ะเวลาที่ไม่มีแขนเนี่ยเจ้าขุนต้องใช้ชีวิตประจำวันต้องหยิบจับต้องทำอะไรต่างๆในการดำรงชีวิตเนี่ยเจ้าขุนก็คือต้องฝึกใช้เท้าเป็นหลักอย่างเดียวเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อาใช้เท้าแสดงว่าเท้าแข็งแรงกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำใช่ไหมเนี่ย <chuckles>
ครับ
เจ้าขุนเคยมีใครมาพูดเรื่องร่างกายของเราให้เราฟังไหม
ก็ไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่ก็มีนิดนึงครับ
เช่นเวลาเขามาพูดหรือเวลาเขามองเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดอะไรกับเรา
ก็บอกว่า อันนี้ครับ ใช่ ไม่มีแขนหรอครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
เขาสงสัยนะเขาสงสัยว่าแล้วนี่มีแขนหรือเปล่าไม่มีแขนใช่ไหมอย่างงี้ใช่ไหมก็เป็นคำถามแต่ว่าเขาไม่ได้ว่าไม่ได้แกล้งไม่ได้ล้อเลียนใช่ไหมลูก
ว่าครับเขาก็ถามเฉยว่าครับว่าอันนี้ไม่มีแขนหรอครับ
แล้วเจ้าขุนตอบยังไงเวลาเจอคนมาถามเราเนี่ย
ก็ตอบว่า ไม่มีแขนครับมีแต่ไหล่ครับ
แล้วเขาพูดอะไรอีก
เขาพูดว่าอายุกี่ปีแล้วครับผมก็ตอบไปว่า8
แล้วอยู่ที่โรงเรียนนะอยู่ที่โรงเรียนเพื่อนๆเคยล้อเราไหมหรือว่าเพื่อนๆเคยแอบหัวเราะเราไหมหรือว่าในมุมที่ดีเพื่อนๆเนี่ยเขาเล่นกับเรายังไง
ก็ ไม่เคยมาหัวเราะใส่เลยครับไม่เคยมาแกล้งเลยครับ
อา เพื่อนน่ารักมากใช่ไหม แต่ว่าเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ใช่ไหมเจ้าขุน
ได้ครับได้
ค่ะเล่นได้คุยได้เรียนหนังสือร่วมกันได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราแปลกแยกหรือว่าแตกต่างจากเพื่อนๆที่โรงเรียน
ครับ
อาแล้วสิ่งที่เจ้าขุนภูมิใจในตัวเองนะ สิ่งที่เจ้าขุนภูมิใจในตัวเองภูมิใจในเรื่องอะไรบ้างครับ
ภูมิใจในเรื่องช่วยพ่อช่วยแม่โดทำงานบ้างครับเช่น
อา
บางทีกวาดบ้านบ้างครับบางทีก็ ขี่รถเข็นให้แม่โดครับขับรถเข็นให้แม่โด
โอ้โฮ ช่วยแม่โด้ตั้งหลายอย่างเลย
ครับ
อา เพราะว่าแม่โด้ก็ไม่ได้เดินเหมือนคนอื่นเขาได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
รถเข็น
อืมแม่โด้ต้องนั่งวีลแชร์หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะนั่งวีลแชร์แม่เป็นโปลิโอตั้งแต่กำเนิดค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แม่โด้ก็ต้องนั่งวีลแชร์ เจ้าขุนก็ไม่มีแขน แต่เจ้าขุนน่ะ
เข็นแม่
ดูแลแม่โด้เออเข็นวีลแชร์ให้แม่โด้ได้
ได้ค่ะ
เก่งจริงๆเลย เก่งมากๆเลย แล้วก็เวลาที่แม่โด้สอนให้เจ้าขุนน่ะว่าเราจะต้องช่วยคนอื่นต่อไปเราจะต้องแบ่งปันให้คนอื่นเราจะต้องดูแลคนพิการผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส ที่ตามอย่างที่พ่อประนตวางแนวทางเอาไว้เนี่ย เรื่องนี้เจ้าขุนเข้าใจไหมว่าเจ้าขุนต้องทำอะไรบ้าง
ก็เข้าใจครับ
ว่ายังไงช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่นครับช่วยเหลือคนอื่นที่คนอื่น
เข้าใจ
ที่คนอื่นเขาท้อกันครับผม
อาต้องไปช่วยคนอื่นช่วยไหวหรือเปล่าเจ้าขุนน่ะช่วยคนอื่นไหวไหมหนูอะ
ครับ ก็บริจาคของให้คนพิการนะครับที่ติดเตียงบ้างครับ
คุณเอาเทเพิร์ดไปแจกเนาะเวลามีคนเอาแพมเพิร์สมาให้น้องขุนเขาก็จะไป
ใช่
เขาก็ไปเยี่ยมตามบ้านนะคะ มีเฟซอะไรนะลูก
น้องเจ้าขุนมีเฟซน้องเจ้าขุนนะครับอย่าลืมไปติดตามกันนะครับเข้าไปที่เฟซแล้วก็พิมพ์คำว่าน้องเจ้าขุนครับแล้วก็จะเจอเพจนะครับอย่าลืมไปสั่งของกันนะครับ
<laughs> ฝากร้านฝากร้าน <chuckles> ในเพจมีของอะไรบ้างล่ะลูก
ก็ช่วงนี้ก็มีแค่ บ๊วยครับ สบู่ด้วยครับ
เขาขายของค่ะไลฟ์สดขายนะว่างๆช่วง
ค่ะ
ว่างเจ้าขุนจะขายของมีสบู่เป็นของตัวเองแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรดีรับอะไรดี เม็ดทานตะวัน สบู่ที่ดีแบบนี้แพ็คละ6ก้อนนะครับ200 บาทนะครับถ้ารับก็ทัก inbox ได้เลยเย้โย่ อ้าวมาเลือกกัน
เจ้าขุนเวลาอยู่ใน Facebook เนี่ย คนเข้ามาคุยกับเจ้าขุนเยอะไหม
ก็เยอะเยอะอยู่ครับบางทีก็ เยอะ เยอะนิดนึงครับบางทีก็50บางทีก็40ครับ
ค่ะ เขามาคอมเมนต์อะไรลูกเขามาคอมเมนต์เจ้าขุนยังไงบ้าง
บางทีก็คอมเมนต์ซื้อของครับบางทีก็คอมเมนต์บอกว่าน่ารักจังอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอบเขาว่าไง
ตอบเขาว่าขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตาม อ๋ออย่าลืมบอกไปว่ามี YouTube ด้วยครับ
มี YouTube ด้วย YouTube ชื่อช่องว่าอะไรครับ
ชื่อว่าน้องเจ้าขุน Official ครับ
เวลาเจ้าขุนไปช่วยคนอื่นนะถามหน่อย สมมติว่าเราไปหาไปแจก แพมเพิร์สไปแจกของสมมุติว่าน้องเจ้าขุนไปหา ผู้สูงอายุไปหาผู้พิการแล้วก็ไปช่วยเขาเอาของไปให้หรือไปให้กำลังใจเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาพูดกับเจ้าขุนว่ายังไงบ้าง
ขอบคุณมากนะครับหนูอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากนะครับอย่างเงี้ยครับ
และตัวเจ้าขุนเองอ่ะให้กำลังใจคนอื่นเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ว่าขุน ยังไม่ท้อเลยครับขุนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับอย่าท้อนะครับขนาดขุนยังไม่ท้อเลยอย่าท้อแท้เราต้องสู้นะครับ
นอกจากจะไม่ท้อแล้วยังไปช่วยให้กำลังใจคนอื่นอีกบอกเขาอีกว่าอย่าท้อ <laughs> เก่งมากๆเลยเจ้าขุนเนี่ย พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวข้อคิดและแรงบันดาลใจจากแม่โดกับน้องเจ้าขุนกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะเรายังคงอยู่กับคุณปราณีวัฒนาสวัสดิ์และเด็กชายรัฐกิจป้อศรีลาหรือว่าน้องเจ้าขุนนะคะช่วงสุดท้ายนี้ไปฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจรวมทั้งสิ่งที่ทั้งสองคนอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ โตขึ้นเจ้าขุนอยากจะทำอะไร
ก็ เป็น อยากเป็น ทหารครับ
อยากเป็นทหารจริงเหรอเนี่ยอยากเป็นทหารทำไมถึงอยากเป็นทหารนะครับ
ก็จะได้
ว่าอะไรลูก
ที่จริงอยากเป็นหมอครับจะได้รักษาคน
อยากเป็นหมอจะได้รักษาคนแล้วเมื่อกี้ที่บอกอยากเป็นทหารจะได้ทำอะไร
เป็นทหารจะได้ คนแข็งแรง
อยากเป็นหมอจะได้รักษาคนอยากเป็นทหารจะได้แบบดูแข็งแรงแล้วก็รับใช้ชาติใช่ไหมลูก
ครับ
ค่ะเจ้าขุนคิดว่าเจ้าขุนจะช่วยคนอื่นต่อไปอย่างนี้ไปตลอดจนโตเลยไหม
ก็ใช่ครับใช่
ค่ะ มันมีความสุขยังไงเวลาที่เราไปช่วยคนอื่น
มีความภูมิใจมีความสุขกับ คนพิการครับที่ได้ เพื่อหรือว่าของต่างๆที่ผมเอาไปส่ง
แม่โดตั้งเป้าไว้ยังไงหรือว่ามีแผนในชีวิตยังไงระหว่างแม่โดกับเจ้าขุนณวันนี้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าแม่โดวางเป้าหมายอะไรไว้คะ
แม่ก็หวังว่าเขาคงจะสานต่อพ่อปนดอะค่ะ เขาสอนน้องตลอดแล้วเราต้องเป็นผู้ให้นะลูก เวลาเขาเห็นเขา เราให้คนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุข ก็บอกเจ้าขุนตลอดว่าเห็นไหมว่าพ่อกับแม่ทำอะไรเจ้าขุนก็เข้าใจ อย่าเห็นแก่ตัวนะลูกนะ ต้องให้คนอื่นก่อนนะลูกนะต้องเสียสละ ต้องอดทนต้องให้กำลังใจทุกคน แล้วก็ทุกคนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยนะแม่พูดตรงๆว่าแม่ตั้งแต่แม่เกิดแต่กำเนิดอะแม่ก็ไม่ค่อยไปไหนแม่น้อยใจ เราไปไหนมีแต่คนมองอะ
อืม
ทีนี้ แม่มาคิดว่าไปแต่งงานกับพ่อปนดพิการก็เลยมาตั้งชมรมที่บ้าน
ค่ะ
ออกไปข้างนอกมีแต่คนมองเต็มเลยรถเข็นเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมองแล้ว เรามีชมรมคนพิการวังเหนือ
ค่ะ
คนมารวมกันเวลาแม่บอกว่าแม่มีกิจกรรมคนก็มาเต็มเลย เพราะมีความสุขด้วยกันน่ะ
ค่ะ
เราแลกความคิดเห็นกัน
ค่ะ
เวลาเรามาหากันเนี่ยนะเรา เรายังไงดีเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเนาะ เวลาอยู่บ้านเดียวอ่ะ
อืม
คนพิการนี่จริงนะแม่พูดนะแม่ว่านะเหมือนกับแม่แต่ก่อนที่แม่เคยเป็นนะ แม่อยู่แต่บ้านแม่ไม่เห็นคนอื่นไงแม่ก็ไม่อยากออกบ้านเลยแม่อายมากเลยตอนนั้นแหละ
อืม
ทีนี้ไปอยู่ชมรมที่เชียงใหม่พูดตรงๆว่าไปเจอพ่อประนดนี่แหละ ทีนี้แต่งงานกันมาอยู่กันไป30 ปี ที่ตั้งชมรมมา25-26 ปีแล้วยังไม่มีใครมา แทนสักคนเลยจนพ่อประนดเสีย เดี๋ยวนี้จะต่อยอดเจ้าขุนและดูแลแม่ก็จะ60แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เจ้าขุนแล้วบอกว่าเจ้าขุนต่อไปนะต้องช่วยคนพิการนะลูกนะหนูว่าต้องตั้งใจเรียนหนังสือแม่สอนตลอดว่าต้องตั้งใจเรียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
แต่ แม่ก็อยากให้เขาสานต่อเนาะช่วยเหลือผู้พิการมันเยอะมากเลยที่วังเหนือนี่มันไกลจากลำปางเป็น100 โล
อย่างที่แม่โด้กับพ่อประนดได้วางรากฐานมาแล้วตอนนี้ก็ปลูกฝังทัศนคติปลูกฝังแนวคิดแล้วก็ทำสิ่งดีๆเป็นตัวอย่างให้กับน้องเจ้าขุนแล้วก็พาเจ้าขุนทำด้วยเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าน้องเจ้าขุนก็น่าจะ สานต่อในเรื่องนี้ในการช่วยเหลือผู้พิการต่อไปตามกำลังของเขาซึ่งนี่แค่8ขวบนะ8 ขวบยังทำได้ขนาดนี้ถ้าโตขึ้นมีกำลังมากขึ้นจะช่วยเหลือคนอื่นได้มากขนาดไหนอันนี้ก็คือต้องดูฝีมือของน้องเจ้าขุนในอนาคตพร้อมกับร่วมเป็นกำลังใจให้แล้วล่ะค่ะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
อยากให้แม่โด้ ฝากถึง คนพิการนะคะหรือว่าครอบครัวที่มีญาติพี่น้องมีลูกหลานมีสมาชิกในครอบครัวเป็นคนพิการ แม่โด้คิดว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการได้รับมากที่สุด
กำลังใจค่ะ แม่โดขอฝากที่ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนพิการที่มีลูกมีหลานเป็นคนพิการ ต้องกล้าแสดงออกนะคะต้อง คนเราก็มี ความสามารถทุกคนเลย ทำได้ทุกอย่างถึงเราจะพิการเราก็ทำงานได้นะคะ อย่างแม่โด ดูตัวอย่างพ่อประนด นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ยังทำงานได้แต่แม่โดให้กำลังใจทุกคน ว่าเราต้องให้คนอื่นก่อนคนอื่นจะให้เรา ต้องรักตัวเอง ให้มากๆแล้วก็ต้องรักคนอื่นด้วยต้องดูคนรอบข้างด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง ทุกคนเขาก็ให้กำลังใจเราอย่างแม่โดกับน้องเจ้าขุนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแม่โดก็ไม่มีใคร อะไรกับแม่โดนะเดี๋ยวนี้แม่โดไปไหนนี่ เราให้คนอื่นไงคนอื่นถึงให้เราแบบนี้ค่ะ
เจ้าขุน อยากจะบอกกับคุณผู้ชมยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็ผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ให้โอกาสน้องเจ้าขุนมา ได้รายการที่นี่ครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับ
ขอขอบคุณทั้งแม่โด้แล้วก็น้องเจ้าขุนนะคะ ซึ่งมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ถึงแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างหลากหลายกันในสังคมนี้ แต่ละคนก็มีความพิเศษมีจุดแข็งที่แตกต่างกันไป แม่โด้กับเจ้าขุนเองก็แตกต่างจากคนอื่น แต่หัวใจของทั้งคู่ ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน แล้วก็เข้มแข็งมากๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยเหลือตัวเองยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองอย่างเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะคะ ยังแบ่งปันพลังแล้วก็ความเข้มแข็งนั้นไปสู่คนอื่นๆ ที่อ่อนแอกว่าอีกเยอะเลยด้วย ดังนั้นเป็นเรื่องราวที่เป็นตัวอย่าง เป็นแรงบันดาลใจในรายการของเราในวันนี้ส่งต่อไปยังผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณแม่โดขอบคุณน้องเจ้าขุนครับ สวัสดีค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ